Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่อัปเดตวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็คือกิจกรรมล่าเลือดนะครับผมกิจกรรมนี้ก็จะมีอยู่ 27 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมรุ่งอรุณสีเลือดนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องเก็บคริสตัลนะครับคริสตัลเลือดแก้วนะ เก็บคริสตัลมาทำอะไรอ๋อก็เก็บคริสตัลเพื่อมาแลกของรางวัลต่างๆนะครับก็มีทั้งหมด 12 รายการนะของรางวัลที่เราแลกนะครับ แล้วก็รายการพิเศษก็คือสกิน M4 นะครับสีแดง บอกเลยโคตรสวยอันนี้อย่างสวยเลยนะครับผมสีแดงเข้มนะลายแบบ กระฉูดกระฉีดมาก <chuckles> ของรางวัลก็จะต่างๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะได้ M4 เราก็ต้อง แลกให้หมด ทุกชิ้นนะครับในนี้นะ พอครบหมดทุกชิ้นแล้วเราก็จะสามารถแลกM4 ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแลก M4 เสร็จแล้วเราก็สามารถแลกกล่องด้านล่างได้นะครับ ก็จะได้ลายพรางปืนอาวุธต่างๆนะครับผม เนี่ยก็จะมีของแต่งอะไรพวกนี้นะอันนี้กล่องปืนนำโชคนะครับอีเวนต์ ก็ลองดูนะเผื่อได้ของดีๆนะครับผม ตอนนี้คริสตัลผมมีอยู่294นะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องเก็บไปเรื่อยๆนะถ้าทั้งหมดเนี่ยเต็มหน้ามันจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 คริสตัลนะครับ เราก็สามารถปั๊มได้นะครับ เดี๋ยวจะปั๊มยังไงเดี๋ยวผมมาสอนนะครับผมโอเค พอเรารู้ข้อมูลพวกนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปหน้าแรกเลยนะครับผม พอเรามาหน้าแรกแล้วนะครับ ปกติทุกคนก็จะลง rank กันใช่ไหม สมมติผมอยู่ในโหมด rank นะครับมาที่เลือกโหมดนะโหมด rank นะ แล้วเราก็ไปที่แข่งกลยุทธ์จับคู่นะครับนี่เลย แข่งกลยุทธ์จับคู่นะครับก็เป็นโหมด BR เหมือนกันนะครับเพียงแต่จะไม่สามารถเก็บ rank ได้นะครับผมก็จะเล่นแบบปกติก็คือโหมดธรรมดานะครับ แล้วเราจะปั๊มยังไงก็คือวิธีปั๊มผมจะปั๊มในโหมดนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกที่ข้างล่างครับมุมซ้ายล่างนะครับ เลือกไปที่1คนนะครับก็คือโซโล่นะ โซโล่นะครับหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันไป ยืนยันเสร็จปุ๊บ เราก็ทำการเริ่มเกมครับ เริ่มเกมเราจะเก็บในโหมดธรรมดานะครับไม่ใช่โหมด rank นะจริงๆมันเก็บได้ทั้ง2โหมดนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นโหมด rank โหมดธรรมดาเราก็เลือกเก็บได้นะครับถ้าเราจะเล่นกับเพื่อนชิลๆแบบ เราไม่ได้ปั๊มเราก็ไปเก็บในโหมดนั้นได้นะครับแต่ถ้าเราเล่นคนเดียวแบบว่างไม่มีอะไรทำก็ไปที่โหมดปกติได้แล้วก็ปั๊มไปเลยปั๊มยาวๆครับ โอเคเดี๋ยวรอเข้าไปในเกมนะ ตอนนี้ก็เจอห้องแล้วนะครับ ตัวละครพวกเนี้ยเราเลือกตัวไหนก็ได้นะ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเรียกป้อมมาช่วยตีได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ ไม่ต้องเลือกเยอะเลย เนี่ย ตัวสแกนนะครับ 1 เกมจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ สแกนเนี้ย อันนี้สแกนหารอยแยกนะครับ พอเราใช้เสร็จแล้วนะครับ ตัวสแกนก็จะหายไปนะครับ ถ้าเราอยากสแกนได้ที่สแกนใหม่เราก็ต้องเริ่มเกมใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1เกมนะ ก็คือรอยแยกอะ เราใช้ไปเถอะ รอยแยกเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เรานะครับ
Defensive turret activated.
เดี๋ยวรอ 10 วินะครับ ก็จะเริ่มเกมละ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ วิธีปั๊มของเรา แล้วในการโดดเนี่ย ผมแนะนำว่าโดดตรงไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องโดดแบบไอ้นี่เจาะจงนะ โดดตรงไหนก็ได้ เพียงแค่แบบให้มันมีบ้านแล้วก็มีปืนให้เราแค่นั้นนะ เพราะว่าในการปั๊มเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานนะครับ มันใช้แป๊บเดียว เดี๋ยวจะโดดตรงนี้แล้วกันนะ
Head to the target.
เพราะว่าน่าจะมีปืนนะครับ ยิ่งปืนลูกซองนี่คือแบบไวมากนะครับ ว่ามันแรงนะ เราล่อนลงไปครับ แล้วก็เราจะไปหาปืนนะครับ สัก1กระบอกหรือ2กระบอก กระบอกเดียวก็ได้นะครับ แต่มีคนลงอ่ะ เอาละ เดี๋ยว ผมจะปั๊ม พี่
Taking fire!
โอ้ย
Enemy
พี่ผมจะปั๊ม โอ้ยพี่เอ้ยให้ผมปั๊มก่อน <laughs> อะไรเนี่ย ผมคิดว่าไม่มีคนก็ยังจะมีเนาะ ผมขอโทษแล้วกันนะครับ เนี่ยเราก็ได้ลูกซองมา เราก็หาปืนครับ ทีนี้ก็ เนี่ยเรามีเงิน 2,000 นะ ไม่เป็นไร ซื้อกระสุนไป แล้วทีเนี้ย หลังจากที่เราได้ปืนเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทำการเอาเครื่องสแกนมาสแกนหานะครับ ดูได้ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เราในแมปนะ มีไหมแถวนี้ เจอละ ตรงนี้เนี่ย ขึ้นแล้วครับ ประมาณ 80 เมตร แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนแล้วก็วิ่งไปเลย เราต้องวิ่งมาอยู่ตรงจุดตรงกลางนะครับ เพื่อให้มันเรียกปีศาจออกมานะ ปีศาจเลือดแล้วกัน เรียกงี้แล้วนะ ปุ๊บ พอเรียกมาแล้วนะครับ
Defensive turret activated.
เราตั้งกล้องไป แล้วก็ยิงนะ ปุ้มป้าม ปุ้มป้าม ป้าม ปุ้ม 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 อุ้ย ใจเย็น วัยรุ่น อ้อ อ้อ โน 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 ปีศาจเวลาตายก็จะ drop ไอ้ที่เพิ่มเกราะนะครับ ที่อัพเกราะนะครับ ที่อัพเกราะแล้วก็กระสุนนะครับ ถ้าเล่นในโหมด rank ก็จะเป็นจุดที่ ปั๊มเกาะดีๆนี่เองนะครับ เห็นไหมมันก็จะ drop คริสตัลเลือดพวกเนี้ยก็กระสุน เกาะหลอด EP เกาะอะไรประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราเก็บครบหมดแล้วนะเห็นไหม 48/48 อะข้างบนมุมซ้ายนะครับ คริสตัลเราเต็มหมดแล้วเราเก็บไม่ได้แล้วทีนี้ เราทำไงต่อนะครับให้เราทำการ มาที่รูปเฟืองนะครับแล้วก็กดออกเกมขวามือนะครับ ออกเกมได้เลย แค่นี้ครับวิธีปั๊มนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคริสตัลผมมีเท่าไหร่ตอนแรกมันมีอยู่ประมาณ294ใช่ไหม แล้วมาเช็คดูครับว่าได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เห็นไหม342คริสตัลนะครับ เป็นไงง่ายไหมเดี๋ยวผมลองแลกไปสัก1อัน อันนี้แลกนะครับ แล้วเปิดให้ดูเลย3วันสวยๆแค่นี้ก็หมดไปแล้ว เปิดไปแล้ว1อันนะครับที่เหลือเราก็ปั๊มค่อยๆปลดไปทีละช่องครับจนครบ12นะครับแล้วก็มารับ M4 สีแดงแค่นี้ครับ ง่ายมาก ก็ลองปั๊มกันดูนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาแนะนำนะครับผม โอเคครับถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ